สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับ คืนนี้คืนวันจันทร์นะครับ มีฟุตบอลอิสราเอลนะครับ เป็นเกมรอบเพย์ออฟลุ้นแชมป์ให้ลุ้นให้เชียร์กัน1คู่นะครับ เป็นเกมระหว่าง ไบต้าเยรูซาเล็มนะครับ จะเปิดบ้านรับการเยือนของมัคคาบี้เทลอาวีฟนะครับมัคคาบี้เทลอาวีฟนั้นฟอร์มจัดจ้านมากนะครับ พวกเขารั้งเป็นจ่าฝูงนะครับ แล้วก็2เกมที่ลงเล่นมาในรอบเพลย์ออฟแชมเปี้ยนชิพ เพลย์ออฟลุ้นแชมป์เนี่ยนะครับ ก็เก็บชัยชนะมารวดเลยนะครับ ทั้ง2เกมด้วยการชนะมัคคาบี้ไฮฟา 2-0 แล้วก็ ชนะ ฮาเปลไฮฟา 2-0 นะครับเรียกว่าฟอร์มค่อนข้างที่จะร้ายกาจทีเดียวนะครับ พวกเขามีแนวรุกที่ดุดันมากนะครับ ในฤดูกาลปกตินั้นยิงกระฉูดนะครับ วันนี้มาเยือนไบต้าเยรูซาเล็มผมยังชอบมัคคาบี้เทลอาวีฟมากกว่านะครับ มองว่าพวกเขาเป็นทีมที่เกมรุกจัดจ้านนะครับ ส่วนไบต้าเยรูซาเล็มนั้นเล่นในรอบ เพลย์ออฟไม่ค่อยดีนักนะครับ 2 เกมแพ้ 1 แล้วก็เสมอ 1 ยังไม่ชนะใครนะครับ ดังนั้นวันนี้เชียร์มัคคาบี้เทลอาวีฟไปนะครับ เชื่อพวกเขาน่าจะเก็บชัยชนะได้ 3 เกมติดในรอบเพลย์ออฟนะครับ คืนนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ